วัสดีครับร้าน TD Probike นำเสนอรถเข้าใหม่นะครับ เป็น BMW R1200 GS นะครับ GSA นะครับ ตัว TFT หรือเรียกกันว่า Lactasoy นะครับ รถปี 19 คันนี้สภาพรถสวยมาก ของแต่งพร้อมออกทริป ยางเยิงใหม่นะครับ เริ่มเลยครับ ไฟตัดหมอกนะครับ เป็นของโกรันเวนะครับ ครับผมแล้วก็ไฟตัดหมอกชุดที่แรกนะครับ เป็นของมาจากศูนย์ crash bar ครบนะครับ แล้วก็ตัว การ์ดกันไฟเลี้ยวนะครับ ครับผมดูฝาครอบวงครอบวาล์วสวยเลย นะครับ พร้อมปี๊บ3ใบนะครับคันนี้ ปี๊บ BM 3ใบเลยนะครับครับผม ดูได้เลยครับ แข้งฝาครอบวงครอบวาล์วตรงนี้สวยเหมือนกันเช่นกันนะครับรถพร้อมออกทริปเลยนะครับคันนี้ ครับผมใหม่มากๆสดๆนะครับเดี๋ยวดูเลขไมล์กันดีกว่าครับ เลขไมล์อยู่ที่ 17,461 กิโลนะครับรถคันนี้ย้ำนะครับ service เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูครับ ครับคันนี้ทางร้าน TD Probike นำเสนอขายในราคานะครับ 749,000 บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ไปนะครับสนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ 0842561536 TD Probike นะครับนอกจากเราขายนะครับเรายังรับซื้อบิ๊กไบค์ทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจนะครับไม่ว่าจะเป็น BM Triumph หรือยี่ห้ออื่น TD Probike สู้ทุกเม็ดแน่นอนครับขอบคุณครับ